หนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดย สาระธรรม เรื่องที่ สี่สิบสาม พระครูธรรมาภิราม พระครูธรรมาภิรามท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านชอบเล่นฤทธิ์ เรื่องแสดงฤทธิเดชนี่ท่านชอบมาก เช่น แปลงหน้าให้เป็นผู้หญิงบ้าง ผู้ชายบ้าง ทำหน้ายักษ์ หรือทำหน้าสวย เพียงแค่เสกแป้งเอาไปผัดหน้า หน้านั้นก็จะเปลี่ยนไปได้ตามต้องการ แล้วการเปลี่ยนนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลย วิชานี้เขาเรียกว่าเรียนพรหมสีหน้า ความรู้ท่านเยอะจิปาถะ จนอธิบายไม่ถูก คาถาอาคมท่านก็รอบรู้ เก่งทุกด้าน แต่ที่มีดีเป็นพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การเล่นโชว์ชาวบ้าน เช่น การแต่งหน้าแบบหนึ่ง อีกอย่างก็คือ ทำแขนสั้นแขนยาว ไอ้แขนสั้นแขนยาวนี้ ท่านชอบเล่นอยู่บ่อยๆ บางครั้ง ท่านนั่งอยู่ ก็หยิบอะไรไม่ถึง ทีนี้ก็เอามือตบๆแขนเข้า แล้วก็ร้องว่า ยาวยาวยาว จนในที่สุดแขนก็ยาวออกมา จนสามารถหยิบของชิ้นนั้นได้ เพราะท่านขี้เกียจใช้ชาวบ้าน ว่าอย่างนั้น เวลาอยากจะดูแขนสั้นแขนยาว ท่านก็ชอบทำให้ดู เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลย ไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านอย่างตาสีตาสาเท่านั้นนะ ที่รู้ว่าพระครูธรรมาภิราม ท่านทำแขนสั้นแขนยาวได้ ไม่ว่าใครอยากจะดู ท่านก็จะทำให้ดูเสมอ ถ้าจะถามว่าสิ่งที่ท่านทำนี้เป็นวิชาอะไร หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านว่าเป็นวิชาสมาธิ ไม่ว่าสมาธิแบบไหนก็ตาม จะกสิณหรืออะไรก็ได้ ถ้าฝึกจนมีกำลังสมาธิดี ก็ทำได้ทั้งนั้น ถ้าอยากจะทำกัน แต่สิ่งนี้มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ชาวบ้านดีขึ้นหรอก นอกจากเพียงทำให้ดูเพลินๆ แบบเล่นกลแค่นั้นเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า พระครูธรรมาภิรามนี้ ท่านเก่งหลายอย่าง ท่านอยู่ที่วัดใหญ่จังหวัดนครปฐม สมัยนั้นใครก็รู้จักท่านดี เวลานี้ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่คุณงามความดีและเกียรติคุณของท่านยังปรากฏ คนแถวจังหวัดนครปฐมเขาจะรู้กันดี เรื่องของพระครูธรรมพิรามก็มีแค่นี้ เป็นเกร็ดเล็กน้อย โปรดติดตามรับฟังเรื่องอาจารย์สร้อยบิณฑบาตในตอนต่อไปนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
เรื่องที่ สี่สิบสี่ อาจารย์สร้อยบิณฑบาต อาจารย์สร้อยท่านอยู่จังหวัดสระบุรี เป็นพระพิเศษ ท่านบวชอยู่ในถ้ำตั้งแต่เจ็ดขวบ เนื่องด้วยพระที่อยู่ในถ้ำนั้นรู้จักกับพ่อและแม่ของท่าน และเคยไปเยี่ยมที่บ้านบ่อยๆ อาจารย์สร้อยขณะนั้นยังเป็นเด็ก เกิดรักพระองค์นั้นเข้า ที่ว่ารักนั้น คล้ายกับประดิษฐสามเณรที่รักพระสารีบุตร ก็เลยตามพระไปอยู่ที่ในถ้ำ ไม่ได้เรียนหนังสือสักตัว เพราะในถ้ำไม่มีการสอนหนังสือให้ พระท่านก็สอนแต่การภาวนา จนผ่านไปไม่ทราบว่ากี่ปี หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็มาพบอาจารย์สร้อยนี้ตอนแก่แล้ว ก็เพราะท่านป่วย เข้ารักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือ เมื่อท่านป่วยตอนเช้า ท่านมีบาตรของท่านมาด้วยลูกหนึ่ง ท่านก็เอาบาตรไปแขวนไว้ที่ต้นมะฮอกกานี ด้านในตรงประตูทางเข้ากรมแพทย์ทหารเรือ หากเดินเข้าไปประตู ต้นไม้นี้จะอยู่ทางซ้ายมือติดกับประตูเลย ต้นใหญ่มาก ท่านเอาบาตรไปแขวน แล้วท่านก็หลับตา คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นท่านยืนหลับตา บาตรก็แขวนอยู่บนต้นไม้ ท่านยืนอยู่ประเดี๋ยว ท่านก็เอาบาตรลงมา เดินกลับ สะพายบาตรกลับไป เอาให้นายทหารหัวหน้าตึก ปรากฏว่าในบาตรมีข้าวประมาณ สองถึงสาม ทัพพี และมีดอกไม้แปลกๆหนึ่งดอกทุกวัน ดอกใหญ่ขนาดเกือบเต็มบาตร ไม่ทราบว่าดอกอะไร ไม่มีใครรู้จัก เป็นเช่นนั้นทุกวัน อาจารย์สร้อยท่านรู้หลายภาษา เรียกว่าทุกภาษาได้ นายทหารมาพูดให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังแบบนั้น และพูดถึงปฏิปทาบางอย่างของท่าน ดูว่าไม่ใช่พระธรรมดา คืออาจจะเป็นพระอริยเจ้า แต่เมื่อนั่งคุยกับใคร ท่านไม่ได้นั่งหลับตาปี ทำท่าเคร่งครัดแบบนั้นนะ ท่านก็ทำตัวเป็นกันเองแบบปกติ พูดธรรมดา แต่ทำให้นายทหารหลายคน งดเหล้าไปได้เลย ทั้งที่เป็นเรื่องยาก ปฏิปทาท่านดี นายทหารรักท่านมาก นายทหารบางคนได้มาถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกัน ว่าอาจารย์สร้อยนี้ท่านเป็นพระอริยะหรือไม่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านอธิบายว่า พระอริยะเจ้านั้นมีสี่ประเภท โดยเฉพาะพระอรหันต์จะมีสุขวิปัสสโก เตวิชโช ชละพิญโย ปฏิสัมพิทัปปัตโต พระอริยเจ้าที่เป็นพระสุขวิปัสสโกนั้น ไม่มีบทบาทอะไร คือท่านละกิเลสแบบเงียบๆ ผีสางเทวดา ท่านจะไม่เห็น นรกสวรรค์ก็ไม่เห็น เพียงแต่จิตนั้นสงบจากกิเลส ส่วนท่านที่เป็นพวกเตวิชโช พวกนี้จะได้ทิพยจักขุญาณกับบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือสามารถเห็นผีเทวดา เห็นสวรรค์นรก เห็นพรหมโลก เห็นนิพพานได้ตามต้องการ และสามารถระลึกชาติได้ ตัวเองเคยเป็นอะไรมาบ้างรู้หมด ต่อไปประเภทชละพิญโย มีอภิญญาหก อันนี้แสดงฤทธิ์ได้ และพวกปฏิสัมพิทัปปัตโตก็ทำได้เช่นเดียวกับอภิญญาหก และสามารถรู้ภาษาได้ทุกภาษาโดยไม่ต้องเรียน ทั้งภาษาคนและภาษาสัตว์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า สำหรับหลวงพ่อสร้อยนี้ท่านน่าจะเป็นพระอรหันต์ชั้นปฏิสัมพิทัปปัตโต ท่านแค่สงสัยเท่านั้น ท่านบอกว่าท่านไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่สัพพัญญูวิสัยในการจะไปรู้อะไรต่ออะไรได้ เมื่อรู้ไม่ได้ท่านก็เลยเดา ท่านก็อธิบายให้นายทหารฟังไปแบบนี้ ว่าพระอาจารย์สร้อยน่าจะเป็นปฏิสัมพิทายาน แล้วท่านก็ถามพวกนายทหารว่า ถนัดพูดภาษาอะไรกันบ้าง บางคนก็ว่าภาษาอังกฤษ บางก็ฝรั่งเศส จีนบ้าง แขกบ้าง ท่านก็เลยคิดจะทดสอบอาจารย์สร้อย ก็ซักซ้อมกับนายทหารกัน โดยให้นายทหารเข้าไปหาพระอาจารย์สร้อยทีละคน แล้วพูดภาษาที่ถนัดกับท่าน ปรากฏว่าใครเข้าไปพูดกับท่านภาษาอะไร หลวงพ่อสร้อยก็ตอบกลับในภาษานั้นได้ชัดเจน คล้ายเป็นเจ้าของภาษานั้นเอง สุดท้ายก็มีนายทหารได้ถามหลวงพ่อสร้อยไปว่า ท่านไปเรียนภาษามาจากไหน ท่านก็บอกว่าไม่ได้เรียน ท่านอยู่แต่ในถ้ำ เจริญสมาธิ แล้วเกิดความรู้สึกรู้ขึ้นเอง นายทหารก็ถามอีกว่า เวลาที่คุยภาษาอื่นกับหลวงพ่อนั้น ท่านรู้สึกยังไง ท่านก็บอกว่ารู้สึกเหมือนพูดภาษาไทยกับท่าน เวลาที่ท่านตอบไป ท่านก็รู้สึกว่า ตอบไปเป็นภาษาไทย ต่อมาพวกนายทหารมาเล่าให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังว่า อาจารย์สร้อยท่านกำหนดเวลาตายไว้ แล้วท่านก็บอกว่า ใครจะเอาอะไรก็เอาไปนะ ท่านจะตายเดือนนั้นเดือนนี้ ถ้าต้องการอะไรให้ไปหาท่านก่อน คนที่ไปหาท่านก็ได้ของดีของพิเศษมากันทุกคน คือท่านสอนให้รู้จักเป็นคนมีเมตตาเป็นปกติ มีกรุณา มุทิตา และอุเบกขา รู้จักมีการให้ทาน การสงเคราะห์ รักษาศีลโดยอย่าให้ขาดตลอดชีวิต และสอนให้รู้ตัวเสมอว่า เราต้องตายในวันหนึ่ง นี่แหละสมบัติชิ้นสุดท้ายของหลวงพ่อสร้อย มอบให้แก่นายทหารที่เคารพต่อท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนพระหรือตะกรุดอะไรนั่นก็ดี ถ้าแขวนไว้แล้วประพฤติดี แต่ถ้าประพฤติตัวเป็นโจร พระท่านก็ไม่เอาด้วย ถ้าไม่มีพระแขวนคอ แต่ใจเป็นพระทั้งที่ตัวเป็นฆราวาส ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระทั้งตัว เพราะพระนั่นคือผู้ประเสริฐ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็บอกกับพวกนายทหารนั้นว่า นี่ได้ของดีจากพระดีมาแล้ว ถ้าพระอาจารย์สร้อยท่านเป็นพระอรหันต์จริง ก็นับว่าเป็นโอกาสพิเศษอย่างมากเลยทีเดียว เพราะการได้ไหว้พระอริยะเจ้าหนึ่งครั้ง ดีกว่าไหว้พระทั่วไปหลายเท่า เพราะท่านบริสุทธิ์ทั้งหมด เรื่องของหลวงพ่อสร้อยก็จบเพียงเท่านี้ โปรดติดตามรับฟังเรื่อง ท่านวัดพระบาทตากผ้าในตอนต่อไปนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ